สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอต้อนรับสู่ช่อง Saddle C The Channel วันนี้ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวสกิลสอง คลิปแรกนะครับ ก็คือจะมีรีวิวของ ก็คือ Invisible Trap หรือกับดักล่องหนนะ จะสำเนียงจะอังกฤษไปไหนเนี่ย โอเค ช่างมันเถอะ ตัว Invisible Trap นี่ถือว่าเป็นสกิลที่แมวค่อนข้าง โอ้ค่อนข้างโกงอยู่ แต่ไม่ถึงขั้นต้องแบนหรอกครับ ตัวนี้ ตัวนี้มันก็ใช้ง่ายอยู่นะครับ แต่มันจะมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะ cooldown ประมาณสามสิบวินะ พอๆกับปืน RPG เลย แต่ถ้าเกิดใครเป็น main แล้วก็ถ้าเกิดใครเป็น main ทัฟฟี่ก็ปลดอันนี้นะครับ มันจะ มันจะทำให้โห แม่จะสู้ยากครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ทอมนะ ทอมอะโล่กันได้ทุกอย่างครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุย อันนี้กำลังจะเข้าเกมกันแล้วนะครับ ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะ เพราะแรมเครื่องผมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ คือแบบไม่อยากเสียเงินซื้อโทรศัพท์แล้วไง แต่ แต่สักวันอาจจะมีเครื่องที่สองก็ได้นะ ใครจะไปรู้ แมวที่เจอก็จะเป็นแมวดำนะ คือแบบ แก้ทางแมว ผมจะบอกวิธีแก้ทางแมวดำก็คือปาของใส่ให้ได้ ให้มันล้มไปเรื่อยๆแหละครับ ถึงมันจะมีการฟื้นตัวไวแต่อาจจะสิ
Welcome to Tom and Jerry
คือแบบมันก็หนูก็สามารถฉีกไปได้เหมือนกัน
Chase.
ถ้าเกิดถึงจะมีฟื้นตัวไวนะ แล้วก็เทค แล้วก็สำหรับแมปนี้ ตัวห้องอเนกประสงค์หรือ basement ไม่ต้องไป ไม่ต้องเข้าไปทางนั้นนะ เพราะว่ามันไม่มีเค้กอยู่แล้วล่ะ อู้แมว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  อุ้ยแหลกแหลกเออ เรียบร้อย แหลกทำพิษได้ อยู่ดีๆ แมวดำมัน jump scare เฉยเลยอ่ะ หรือบูสอะ
Retreat.
โห
Retreat.
ความหวังอยู่ที่หุ่นสองตัวนี้แล้วล่ะ ผมว่าถ้าเกิดมีแค่ฝาตกฝาถังขยะนี่ก็ ไม่ค่อยกังวลอะไรมากนะ ถ้าเกิดเป็นฝาหมุนนี่ คือแบบจะรับมือยากนิดๆหน่อยๆ
Move out and grab the cheese.
ถามว่าทำไมฝาหมุนรับมือยากครับ หนึ่งเลย มันเป็น skill สร้าง damage แถม stun ด้วย โอ้ แหลกหน่อยนะ อ่ะ ขั้นตอนอัพ skill ก็จะประมาณนี้นะ ผมจะทำให้กับดักล่องหนมันเลเวลสองก่อน ผมจะได้บรรจุเยอะๆหน่อย อุ้ย skin นี้ผมก็เช่ามา โอ้ ดีนะมันระเบิดไปแล้ว โอ้ เมื่อกี้เสียงที่มันระเบิดเพราะว่า คือแบบกับดักล่องหนมันก็อยู่จะ มันก็จำกัดเวลาในการอยู่ของมันนะ ไม่ได้มันจะอยู่ถาวร อันนี้ก็ที่ผมวางไปเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแมวมาจะได้หนีได้ครับ การที่ โอ้โห ปีศาจทาเฟ่ อุ้ยหนีหนีหนี
A mouse has been rescued. Retreat!
โอ้โห ตาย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  ดิแต่ผมพกการการฟื้นตัวไวของหนูมาอยู่ เอ้า what เฮ้ยดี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 เดี๋ยว มันเป็น ผม ผมงงนะ เมื่อกี้แมวดำมันเป็นแบบนั้นได้ไงเนี่ย
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rock.
โอ้โห
Retreat! Thanks, thanks.
โดนด่าเฉย แถมแมวดาวก็มีการ์ดมุดท่อไว้อีก คือแบบไม่หลุดหรอกเขา นี่ไง เคลียร์เกลี้ยง โอ้โห เอ้ย เฮ้ย โอ้โห รับมือยาก คือแบบผมอยากปาของใส่มันสักทีเนี่ย จะเอาให้มันล้มไปเลย ผมว่าเขาเป็นเมนแมวดำนะ
A mouse has been caught.
นั่นไง ล้มไปแล้ว โอเค เมื่อกี้ว่าไปสองลูกไงเผื่อมันจะไม่ถึงอ่ะ แถมจะเอาให้เขาล้มไปเลยด้วย คือแบบผมว่าสถานการณ์แบบนี้คงพลิกเกมยาก เพราะแม่ดับ เพราะตัวบูสมันก็เล่นเก่งด้วยนะ
Mouse has been caught. Help me!
ขอด่าไปเลยสิ
Tied to a rocket. Bye-bye, mouse.
อ้าว
Nice one.
เดี๋ยวลดย่นระยะทางหน่อย โอ้โห เสียของเลย น้ำแข็ง น้ำแข็ง ระเบิดก็ได้ โอเค ไอ้แมว แมว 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 ติด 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 โอ้ย เมื่อกี้เผลอว่าไปสองลูกไง โอ้โห โดน อู้ เออ โอ้โห ปลาของใส่แบบ ปลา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  อู้หูย เพื่อนน่าจะอัพเหรียญเลเวลเต็มแล้วล่ะ เพราะเหรียญเลเวลสามมันจะสร้าง damage ด้วย โอ้ย เยี่ยม หูย อ่า อุ้ย ดีนะหลบทัน อุ้ย ทัน คือแบบมันโกไอตัว Invisible Trap มันโกงตรงที่มันหลบยากนี่แหละครับ คือแบบมันใช้พังกำแพงได้นะ แต่ถ้าเกิดไปวางตรงกำแพงมันจะไม่ทำงานหรอกครับ ก็คือวิธีการใช้งานคือต้องปาของใส่กับดักล่องหนมันจะทำงานทันทีแบบนี้ ที่ผมมาทำแบบนี้เพราะว่ามันไม่ถึง late game อะ โอ้โห
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket.
เอ้ย โอ้โห ผมทำบ้าอะไรของผมเนี่ย คือแบบอยากจะกระทืบแมวมากเลย แล้วเพิ่งจะมาตอนนี้เนี่ยนะ เอ้ย ผมละเซ็ง คือแบบมันจะไม่ค่อยมีอะไรแล้ว อื้อหือ แค้นจัดเหรอ โอ้ ถ้ามีคาถาเวทจะดีนิดๆหน่อยๆนะ อื้อหือ เป็นอะไรขนาดนั้น เอาเป็นว่าก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัว ตัว Invisible Trap หรือกับดักล่องหนนะ ก็จะประมาณเมื่อกี้แหละ คือแบบจริงๆที่โหดแพ้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ skill หรอก มันขึ้นอยู่กับทีมด้วยครับ ต้องดูหลายๆอย่างว่าจะชนะยังไง ก็เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย พยายามปลดล็อกนะ ถ้าเกิดใครเป็นเมทัฟฟี่ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมก็สามารถ subscribe ได้นะครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย